ค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุก วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ของโลกสวยด้วยมือเราค่ะ เรื่องที่จะมาเรียนรู้ คือประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมค่ะ มาฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
ค่ะ เรามาดูประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม อ่า เป็นที่ สัตว์ต่างๆค่ะ ให้ความสวยงามร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ มาดูโทษกันบ้างนะคะ ถ้าเราตัดไม้ทำ หรือทิ้งขยะไม่ลงถังนะคะ เวลาเกิดน้ำท่วมนะคะ ก็จะเป็นแบบในรูปเลยค่ะ เพราะว่าท่อน้ำก็ตัน ซับน้ำ เวลาหน้าฝนน้ำก็จะท่วมบ้านค่ะ ต่อไป พอหน้าร้อนก็จะร้อนมากกว่าปกติเลยค่ะ เพราะว่าต้นไม้ไม่เหลือเลย ค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ อ่า ครูโอจะให้เด็กๆวาดสายรุ้งค่ะ พร้อมทั้งระบายสีรุ้งนะคะ ม่วงคราม น้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ม่วงคราม น้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ทั้งหมดมีกี่สีคะ ลองนับใหม่นะ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง ทั้งหมดมีเจ็ดสีค่ะเด็กๆ เจ็ดสีนะคะ เด็กๆก็ใช้ดินสอวาดเส้นโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีเป็นสีรุ้งค่ะ และนี่ก็คือสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครูโอมาขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แล้วเรามาเจอกันในปีใหม่หน้าเลยนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราต้องสู้ๆไปด้วยกันนะคะ หวังว่าเปิดเทอมหน้าเราจะมีโอกาสได้พบกันในปีใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูโอขอให้เด็กๆและผู้ปกครองมีสุขภาพแข็งแรง ตั้งใจเรียนออนไลน์กับครูโอต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย